อยากมีบ้านบนเขาค้อสักหลัง เพราะว่ามาเที่ยวแล้วรู้สึกชอบเลย อากาศดีมาก ประโยคนี้ผมก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ เมื่อลูกค้ามาติดต่อซื้อที่ดินเขาค้อ เพราะเป็นความฝันของหลายๆคนที่จะต้องการสถานที่พักผ่อนหลังจากความเหนื่อยล้าในการทำงาน หรือเป็นบ้านพักวัยเกษียณที่ต้องการความสงบใกล้ชิดธรรมชาติหลีกหนีจากความวุ่นวาย วันนี้ผมก็มีโอกาสมาแนะนำบ้านดีๆพร้อมอยู่อาศัยนะครับ อีกหนึ่งแปลง บ้านจะตั้งอยู่ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ห้าตารางวา แปลงนี้ก็จะประกอบด้วยบ้านสองหลังครับ จะมีหลังเล็กกับหลังใหญ่ แล้วก็จะมีพื้นที่เหลือกว้างๆเลยครับสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะปลูกต้นไม้หรือต่อเติมสร้างเพิ่มได้ครับ ภายในโรงจอดรถก็จอดรถได้สองคันครับ มาดูหลังแรกกันก่อนเลยครับ หลังนี้ก็จะประกอบด้วยสามห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องครัว แล้วก็จะมีห้องนั่งเล่นนะครับ กว้างๆเลยครับสำหรับทำกิจกรรมในครอบครัวครับ ดูหนังทานข้าวได้ครับ ต่อไปเป็นห้องนอนหนึ่งครับ ห้องนี้ก็จะประกอบด้วยห้องนอนนะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครันนะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็ไปต่อกันที่ห้องนอนที่สองเลยครับ ห้องนอนที่สองเนี่ยห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับ ก็จะสามารถทำเป็นห้องนอนหรือเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับ ไปดูห้องต่อไปครับ ห้องต่อไปเป็นห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวครับ มีเตียง มีโต๊ะทำงานครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครับ ต่อไปมาดูพื้นที่ด้านนอกครับ ก็จะมีโซนทานอาหารครับ แล้วก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ห้องครัวเนี่ยก็จะมีตู้เก็บของอย่างเป็นระเบียบนะครับ มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็แยกสัดส่วนสวยงามครับ และยังมีห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องนะครับ ที่อยู่ภายในบ้านหลังใหญ่นะครับ ห้องน้ำทุกห้องก็จะสุขภัณฑ์ครบครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องครับ
ความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็จะอยู่บนเนินนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเดินออกมาชมวิวสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ที่หน้าบ้านของเราได้เลยครับ บ้านหลังนี้จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ เมตรครับ
พื้นที่บ้านก็จะโล่งๆนะครับ มองไปรอบๆนี่ก็จะสบายตานะครับ ด้วยพื้นที่ของบ้านเนี่ยก็ไร่กว่าเลยนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับ มาดูบ้านหลังที่สองครับ บ้านหลังที่สองจะเป็นบ้านหลังเล็กที่อยู่ติดๆกันนะครับ ก็จะมีพื้นที่ไว้สำหรับเก็บของหรือบางท่านอาจจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะได้หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ มีเตียง มีโซฟานะครับ ให้นั่งชมวิวพร้อมกับมีกระจกนะครับ บานกว้างๆเลยครับ สามารถนั่งชมวิวได้ภายในบ้านนี้ได้เลยครับ และห้องน้ำก็ยังมีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเหมือนเดิมครับ อ่างล้างหน้าเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ชักโครกพร้อมใช้งาน สำหรับเรื่องน้ำก็จะเป็นน้ำประปานะครับ แล้วก็จะมีถังสำรองหนึ่งถังเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ สำหรับบ้านสองหลังในพื้นที่โฉนดหนึ่งไร่นี้นะครับ ตั้งราคาขายไว้ที่ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท หากท่านสนใจเข้าดูพื้นที่หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทักข้อความมาได้ครับ